กาตาร์ได้กลายเป็นจุดสนใจของโลกการบินทางทหารเมื่อเครื่องบินขับไล่ JF-17 และ J-10C ของปากีสถานคำรามไปบนท้องฟ้าแสดงพลังและความพร้อมรบในระดับสูงสุด เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการซ้อมรบทางอากาศ หากยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลาง ที่กาตาร์และปากีสถานกำลังวางรากฐานเพื่อสร้างพันธมิตรป้องกันร่วมกับประเทศในอ่าวอาหรับ เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตได้กลายเป็นสัญญาณว่าความสมดุลด้านอำนาจในภูมิภาคนี้กำลังเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน เครื่องบิน JF-17 Thunder ที่ปากีสถานพัฒนาร่วมกับจีนได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูงและมีประสิทธิภาพในสนามรบ ขณะที่ J-10C ขึ้นชื่อด้านเรดาร์ AESA และระบบอาวุธที่ล้ำสมัยทำให้กาตาร์ได้รับการสนับสนุนเชิงสัญลักษณ์และเชิงปฏิบัติจากปากีสถาน ความร่วมมือดังกล่าวสะท้อนถึงการสร้างความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งจะเสริมความมั่นคงของกาตาร์และประเทศพันธมิตรในอ่าวต่อความท้าทายจากภายนอก ปฏิบัติการครั้งนี้ยังถูกตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณตรงไปยังอิสราเอล ซึ่งกำลังจับตาการเคลื่อนไหวของปากีสถานและพันธมิตรอาหรับอย่างใกล้ชิด การแสดงพลังอากาศครั้งนี้บ่งบอกว่าปากีสถานพร้อมจะมีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาคอ่าว และพร้อมที่จะสร้างสมดุลใหม่ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การที่เครื่องบินรบจากอิสลามาบัดไปปรากฏบนท้องฟ้ากาตาร์ไม่ใช่แค่การซ้อมรบแต่เป็นสัญญาณทางการเมืองและการทูตที่ทรงพลัง สำหรับกาตาร์เหตุการณ์นี้เป็นการยืนยันว่าตนเองไม่ได้อยู่ลำพังในบริเวณที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างปากีสถานคอยสนับสนุน ความร่วมมือนี้ยังเปิดประตูให้การป้องกันร่วมกันในอนาคตเข้มแข็งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อประเทศในอ่าวอย่างซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กำลังมองหาความมั่นคงทางการทหารที่ไม่ต้องพึ่งพาชาติตะวันตกเพียงฝ่ายเดียว ปากีสถานเองได้รับประโยชน์มหาศาลจากการแสดงแสนยานุภาพในครั้งนี้ เพราะนอกจากจะตอกย้ำบทบาทในฐานะมหาอำนาจนิวเคลียร์แล้ว ยังแสดงให้เห็นว่าตนสามารถส่งออกอิทธิพลทางการทหารได้ไกลเกินกว่าภูมิภาคเอเชียใต้ เสียงคำรามของ JF-17 และ J-10C จึงเปรียบเสมือนการประกาศจุดยืนใหม่ว่า ปากีสถานพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของภูมิรัฐศาสตร์ในอ่าวและจะไม่ยอมให้ฝ่ายใดผูกขาดอำนาจในภูมิภาคนี้ การซ้อมรบและแสดงศักยภาพทางอากาศยังได้รับความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารทั่วโลก พวกเขามองว่านี่คือการเปิดฉากของพันธมิตรป้องกันยุคใหม่ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจหรือการเมือง แต่เป็นการรวมพลังทางทหารที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง การมีเครื่องบิน J-10C ที่ทันสมัยและ JF-17 ที่มีความคุ้มค่าในแง่ยุทธศาสตร์ ทำให้พันธมิตรระหว่างปากีสถานและกาตาร์มีศักยภาพที่จะขยายผลต่อทั้งภูมิภาค ในภาพรวมเหตุการณ์นี้เป็นการส่งข้อความถึงทุกประเทศที่มีบทบาทในตะวันออกกลางว่า สมการความมั่นคงกำลังเปลี่ยนไป พลังของปากีสถานที่สะท้อนผ่านท้องฟ้ากาตาร์ไม่เพียงแต่ทำให้อิสราเอลต้องจับตา แต่ยังทำให้ชาติตะวันตกต้องคิดทบทวนถึงอิทธิพลใหม่ที่กำลังก่อตัว เสียงคำรามของเครื่องบินรบไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพ แต่คือการเปิดฉากยุคใหม่ของพันธมิตรป้องกันในอ่าว ที่จะมีผลต่อเสถียรภาพและความมั่นคงในอนาคตอย่างแน่นอน